ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อสช ค่ะค่ะค่ะ นะคะเรายังไม่ได้วัดอุณหภูมิเชิญนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจนะคะค่ะ ได้ค่ะค่ะ
ได้ครับได้ครับ
มาทอดด้วยนะ ไม่แค่กินอย่างเดียวเดี๋ยวมาทอดด้วยนะค่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะเหนื่อยกันหน่อยนะขอบคุณมากเลยทุกคนขอบคุณนะคะ ค่ะ
สำนักงานกศน.จังหวัดสงขลา ได้ขับเคลื่อนการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้แก่นักศึกษาและพี่น้องประชาชนทั่วไป โดยได้ดำเนินการตามนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานด้านการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยทั้งในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาตามอัธยาศัยและการศึกษาต่อเนื่อง ที่สำคัญในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 สำนักงานกศน.จังหวัดสงขลาได้ร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ มีการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนในเรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำรวมทั้งประชาชนทั่วไปที่ต้องการสร้างเสริมรายได้ ทั้งการดำเนินงานให้ความรู้แก่นักศึกษาสู้ภัยโควิด โดยเฉพาะการปลูกพืชสมุนไพรพื้นบ้านมาทำ
สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขต 1นะคะ ขวามือของดิฉันก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเช่นกันนะคะท่านสสณัชนนท์ศรีก่อเกื้อนะคะค่ะเขต7เขต7แต่การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นหน้าที่ที่จะต้องรับใช้พี่น้องประชาชน ดังนั้นเราไม่พูดถึงเรื่องเขตแต่เราจะพูดถึงเรื่องว่าการที่เป็นหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาชาวจังหวัดพัทลุงและประเทศไทยได้อย่างไรนั่นคือหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ทุกท่านคะ ก่อนที่ดิฉันจะทักทายท่านผู้มีเกียรติที่มาให้การต้อนรับก็อาจจะต้อง ถ้าขาดตกบกพร่องท่านใดไปบ้างดิฉันก็ต้อง กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณอีกท่านหนึ่งที่สุภาพสตรีที่แสนจะแข็งแกร่งแล้วก็เดินทางกับดิฉันแล้วก็ต้อนรับดิฉันในนามของ เป็นตัวแทนของชาวจังหวัดสงขลาตั้งแต่เช้าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะสุภาพสตรีผู้งดงามท่านนี้ ดิฉันจะเรียก ว่าณสงขลาเลยเพราะนามสกุลท่านยังเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ดิฉันขอว่าเอาต้นไม้ออกไปนิดได้ไหมคะสวยงามมากเลยว่าแต่ไม่มีที่วางค่ะ <laughs> ดิฉันจะขอแนะนำ ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติเนี่ยได้ผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดสงขลาคุณเกษรธานีรัตน์ค่ะผอ.กศน.หาดใหญ่ยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะโอเคก็ดิฉันจะทักทายในภาพรวมของพวกเราวันนี้ก็ต้องขอ
คนเยอะครับ
เพราะว่า นั่นเจอเลยกำนันเจอเลยครับ
ไม่หัก
ขอด้วยครับ ขอด้วย ขอด้วยครับ
มีวะมีฟากวะ
ขอด้วยครับ
เอาเลย
เยอะเลยครับ